สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Win Teach Channel กันอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปเนิ่นนานนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดในเรื่องของสาระเศรษฐศาสตร์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับอุปสงค์อุปทานนะครับ เรื่องอุปสงค์อุปทานเนี่ยเราเรียนกันมาเนิ่นนานเนี่ยนะครับ หลายคนยังไม่รู้ว่ามันมันใช้ไว้ทำอะไรนะครับ มันเรียนไปเพื่อทำอะไรนะครับ จริงๆแล้วเรื่องอุปสงค์อุปทานเนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการกำหนดราคาในระบบเศรษฐกิจนะครับ การกำหนดราคาในระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ด้วยความที่สังคมไทยเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ปกครองอ่าปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับ เรามีระบบเศรษฐกิจคือระบบผสมนะครับ ระบบเศรษฐกิจแบบผสมเนี่ยนะครับอ่าผสมนะครับ มันจะมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการกำหนดราคาเนี่ยหรือว่าตั้งราคาอะไรต่างๆเนี่ยอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นเอกชนนะครับ เอกชนก็คือร้านค้าอะไรต่างๆทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องเช่น เรื่องของกลไกราคานะครับ อันนี้เป็นการปล่อยตามกลไกราคาปกติ ก็คือมีเรื่องของอุปสงค์และก็อุปทานอยู่นั่นเองนะครับ อีกลักษณะหนึ่งคือการกำหนดราคาเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะครับ เหมือนบางครั้งเราไปดูในร้านค้าเนี่ยนะครับเขาตั้งราคามันถูกมากเลยนะครับ อย่างวัตสันเนี่ยมีอะไรอะชิ้นที่สอง หนึ่งบาทเนี่ยนะครับเขาตั้งแบบนี้ได้ยังไงทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าราคาแบบนี้เนี่ยมันขาดทุนนะครับ มันจะมีรายละเอียดของมันอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนที่สองที่เป็นส่วนรัฐบาลนะครับ รัฐบาลก็จะมีการแทรกแซงราคานะครับ มีการกำหนดราคาขั้นสูงขั้นต่ำอะไรพวกนี้นะครับ เหมือนตอนที่น้ำมันมันแพงเยอะๆเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็เข้าไปควบคุมนะครับ มีตั้งราคาขั้นสูง ไม่น้ำมันราคาน้ำมันเนี่ยสูงเกินไปนะครับ น้ำมันทอดปลาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็การไปเขาเรียกอะไรอ่ะกำหนดราคาขั้นต่ำนะครับ อย่างเช่นชาวสวนยางนะครับ ชาวนาอะไรเงี้ย ตั้งราคาข้าวเป็นราคาขั้นต่ำอะไรพวกนี้นะครับ นั่นคือเรื่องของการแทรกแซงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของเรื่องแรกกันก่อนก็คือเกี่ยวกับการปล่อยนะครับ ตามกลไกราคานะครับ ก็คือเรื่องของอุปสงค์อุปทานนั่นเองนะครับ อ่าอุปสงค์และก็อุปทานนะครับ เราเรื่องเริ่มกันที่อุปสงค์กันก่อนนะครับ อุปสงค์หรือว่า demand เนี่ยนะครับ วิธีการจำง่ายๆก็คือเราจำว่าสงซื้อสงซื้อนะครับ อ่าสงเนี่ยคือซื้อสงซื้อนะครับอ่านะครับ เพราะฉะนั้นอุปสงค์หรือ demand เนี่ยก็คือความต้องการซื้อสินค้าและบริการนั่นเองนะครับณระดับราคาใดราคาหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเมื่อมีความต้องการแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องมีความเต็มใจที่จะซื้อครับ มีความเต็มใจที่จะซื้อนะครับ และก็จะต้องมีความสามารถด้วยนะครับ ความสามารถที่จะซื้อก็คือง่ายๆ ก็คือมีเงินซื้อนั่นแหละครับอ่านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเรียกรวมๆว่ามีความต้องการซื้ออ่าบวกกับอำนาจการซื้อนั่นเองนะครับ เกิดเป็นอุปสงค์ของสินค้าขึ้นมาครับอ่าอุปสงค์จำง่ายๆครับ สงซื้อสงซื้อนั่นเองนะครับอ่าทีนี้เนี่ยข้อสอบมันจะมีเรื่องของกฎของอุปสงค์ด้วยนะออกเยอะเลยนะครับ เราให้เราจำง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎของอุปสงค์ หรือว่ากฎของอุปทานเนี่ยนะครับ มันจะเจาะจงอยู่ในเฉพาะเรื่องราคาเท่านั้นนะครับ ราคาเท่านั้น ราคานะครับ กฎของอุปสงค์ก็คือกฎเกี่ยวกับราคาเกี่ยวกับการซื้อนั่นเองอ่ะเกี่ยวกับการซื้อ อ่า เวลาเรียนเรื่องอุปสงค์เนี่ยนะครับให้จินตนาการตัวเองว่าเป็นลูกค้านะครับ กฎของอุปสงค์ก็คือกฎของการซื้อง่ายๆก็คือถ้าราคาสินค้ามันแพงเนี่ยนะครับ ราคาสินค้ามันแพงเนี่ยเราก็จะซื้อน้อยนะครับ เออขอไปถ้าราคาสินค้าเออถูกต้องนะครับราคาสินค้าแพงเราจะซื้อน้อยอ่าเพราะมันแพงก็มันเปลืองนะครับถ้าราคาสินค้าถูกลงเนี่ยนะครับราคาถูกมากเลยนะครับเราก็จะซื้อเยอะๆอ่าจบเลยครับกฎของอุปสงค์ครับอ่าเนี่ยเมื่อราคาลดลงครับ อุปสงค์ก็จะเพิ่มขึ้นครับ เมื่อราคาเพิ่มขึ้นครับ อุปสงค์ก็จะลดน้อยลงครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันตรงกันข้ามกันนะครับภาษาเขาเรียกอะไรอะภาษาคณิตศาสตร์นะครับเขาเรียกว่าแปรผกผันกัน อ่า แปรผกผันก็คือปริมาณความต้องการซื้อหรือว่า demand นี่แหละนะครับ demand เนี่ยนะครับจะแปรผกผันกับราคาระดับราคาหรือ price ยกตัวย่อเป็น P ก็แล้วกันนะครับ price จะแปรผกผันกันนะครับอย่างเช่นในกราฟเนี่ยแสดงตัวอย่างนะครับ เป็นกราฟแสดงกฎของอุปสงค์นั่นเอง นะครับเช่นราคาสินค้าเจ็ดสิบบาทเนี่ยแพงมากเลยครับ คนซื้อแค่ชิ้นเดียวพอครับซื้อชิ้นเดียว ทีนี้พอราคามันตกลงมาเหลือสักสี่สิบอ่าถูกมากเลยครับคนบอกว่าราคาถูกมากเลยอย่างเช่นอะไรเดียทุเรียนโลละสี่สิบเนี่ยนะครับคนบอกว่าถูกมากเลยก็ซื้อสักเจ็ดกิโลก็แล้วกันอะไรเงี้ยนะครับมันจึงออกเป็นกราฟนะครับที่แสดงเกี่ยวกับกฎของอุปสงค์นั่นเองนะครับจะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ นั่นคือกฎของอุปสงค์นะครับและทีนี้เราไปดูปัจจัยกันบ้างครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างครับที่กำหนดอุปสงค์ก็คือกำหนดการซื้อนั่นเองนะครับปัจจัยที่หนึ่งก็คือพูดไปแล้วในกฎก็คือเกี่ยวกับราคาครับถ้าราคาสูงเนี่ยนะครับ price สูงเนี่ยนะครับ demand หรือว่าความต้องการซื้อมันก็จะน้อยลงครับ อันนี้จบอยู่แล้วนะครับหลักการง่ายๆเลยราคาสินค้าถูก เราก็จะซื้อเยอะราคาสินค้าแพงเราก็จะซื้อน้อยครับถ้ามันลดราคาเมื่อไหร่เนี่ยเข้าไปซื้อแน่นอนครับรองเท้าอะไรเงี้ยนะครับรายได้บ้าง ปัจจัยเกี่ยวกับรายได้ครับรายได้เช่น income ก็แล้วกันครับตัวย่อเป็น I นะครับถ้ารายได้คนเพิ่มเนี่ยนะครับคนก็จะซื้อมากยิ่งขึ้นครับ อุปสงค์ก็จะมากยิ่งขึ้นครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อก่อนเรามีเงินเดือนสัก หมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับจะซื้ออะไรคิดแล้วคิดอีกครับทีนี้เงินเดือนขึ้นมา สอง สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็ว่าไปครับก็ซื้ออะไรเต็มที่ซื้อแบบเต็มที่ไปเลยนะครับเช่นเช่นเศรษฐีนี่ก็จะซื้อแบบ เขาจะซื้อแบบอะไรที่มันมีมูลค่าสูงสูงคุณภาพสูงสูงเก้าอี้ ซื้อจากไม้ไม่ได้ต้องประดับเพชรประดับพลอยอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนที่สามครับเรื่องของรสนิยมของผู้บริโภคครับรสนิยมของผู้บริโภค นะครับอะไรก็ตามที่เป็นกระแสที่คนนิยมซื้อกันเยอะๆณปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็จะไปซื้อเยอะคนก็จะมุ่งไปซื้อเยอะ iPhone ออกใหม่ iPhone สิบสอง ออกมาคนก็แห่กันไปซื้อนะครับ นั่นคือรสนิยมนะครับ สมัยนิยมด้วยครับสมัยนิยมนะครับเหมือนการแต่งกายผู้หญิงนะครับสมัยนี้ก็จะใส่เสื้อแบบนี้เยอะนะครับคนก็แห่ไปซื้อเสื้อแบบนี้มาใส่กันเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือสมัยนิยมนะครับ ปัจจัยที่ห้าช่วงเวลาครับ ช่วงเวลาบ้างนะครับเหมือนเสื้อนักเรียนเนี่ยนะครับ ช่วงเวลาที่อุปสงค์มันเกิดเยอะๆเขาเรียกว่าช่วงก่อนเปิดเทอมหรือช่วงเปิดเทอมเนี่ยครับคนก็จะแห่ไปซื้อชุดนักเรียนอะไรเงี้ยนะครับปัจจุบันเรียนออนไลน์ก็อาจจะ ประหยัดไปนิดนึงนะครับประหยัดประหยัดเรื่องชุดนะครับแต่อาจจะเปลืองค่าเน็ตอะไรเงี้ยนะครับ ประชากรบ้างประชากรนะครับอันนี้ประชากรจะมีลักษณะเกี่ยวกับ จำนวนสมาชิกในครัวเรือนนั่นแหละนะครับถ้าเป็นครอบครัวใหญ่หน่อยก็จะซื้อเยอะนะครับครอบครัวเล็กๆไม่มีลูกมีแต่สามีภรรยาก็จะซื้อน้อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ปัจจัยข้อที่เจ็ดครับอ่านี่อันนี้สำคัญครับราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องนะครับ ราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะที่หนึ่งก็คือสินค้าที่สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับแล้วก็ลักษณะที่สองคือสินค้าที่ใช้ประกอบกันครับ สินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ก็คือในกรณีที่สินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับมันราคาสูงขึ้นนะครับส่วนอีกชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับมันราคาเท่าเดิมอะนะครับคนก็แห่ไปซื้ออีกอย่างหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างเช่นราคาของไข่ไก่สมมติว่าไข่ไก่มันแพงขึ้นเนี่ยนะครับ คนก็หันว่าไปกินอะไรแทนได้บ้างอะนะครับอะไรที่ราคาคงที่บ้างอ่ะสมมติไข่เป็ดราคาคงที่นะครับถ้าราคาของไข่ไก่อ่ะสูงขึ้นครับ อ่าดีของไข่เป็ดมันก็จะสูงขึ้นครับ อุปสงค์ของไข่เป็ดมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าคนหันไปซื้อสินค้าที่ทดแทนกันได้นะครับ ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับถ้าคนส่วนใหญ่กินข้าวเจ้าอยู่นะครับอยู่ๆข้าวเจ้าราคาสูงข้าวเหนียวราคาเท่าเดิมคนหันไปกินข้าวเหนียวแทนอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือลักษณะสินค้าที่ทดแทนกันได้นะครับอีกลักษณะคือหนึ่งก็คือสินค้าที่ใช้ประกอบกันครับ ใช้ประกอบกันอย่างไม้แบตกับลูกแบตเนี่ยนะครับอย่างเช่นยุคโควิดเนี่ยคนออกไปกำลังไปออกกำลังกายด้านนอกไม่ได้นะครับคนก็ซื้อไม้แบตมานิยมซื้อไม้แบตกันมาเยอะๆเลยนะครับเอามาเล่นที่บ้านออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยนะครับเมื่อคนซื้อไม้แบตเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ดีไม้แบตมากขึ้นก็คืออุปสงค์ต่อไม้แบตมากขึ้นเนี่ยแน่นอนคนก็ต้องซื้อลูกแบตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเอามาตีด้วยกันไงนะครับเอาไม้แบตไปตีกับอย่างอื่นไม่ได้นะครับเอาไปตีกับลูกปิงปองก็ตีไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องซื้อลูกแบตมาประกอบด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดีของสิ่งไหนที่มันมันมากเนี่ยนะครับสินค้าประกอบกันเนี่ยนะครับ สิ่งที่ใช้ประกอบกันมันก็ต้องดีมากขึ้นตามไปด้วยมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ปัจจัยต่อมาคือเรื่องของเทศกาลนะครับเทศกาลอย่างเช่นตรุษจีนเนี่ยแน่นอนนะครับตรุษจีนเนี่ยก็จะมีพวกไก่พวกของไหว้อะไรพวกนี้ขายดีนะครับของไหว้ ไก่ของไหว้ประทัด ซองแดงซองอั่งเปาเนี่ยก็จะขายดีนะครับขายดี ฤดูกาลอย่างเช่นฤดูฝนก็แน่นอนนะครับร่มขายดีเสื้อกันฝนอะไรต่างๆขายดีนะครับ กลยุทธ์ทางการตลาดบ้างนะครับ กลยุทธ์ทางการตลาดก็จะมาเป็นลักษณะเกี่ยวกับเหมือน อ่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด Shopee อะไรเงี้ยนะครับ เป็นกลยุทธ์ของ Shopee เข้ามานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะสินค้าลดราคานะครับ มันเป็นปัจจัยคล้ายๆกับเรื่องราคานะครับ เมื่อราคาลดคนก็ซื้อไปเยอะนะครับ หรือไม่ก็การแจกโค้ดส่งฟรีใน Shopee อะไรเงี้ยนะครับ มีโค้ดส่งฟรี ถ้าปกติก็คือช่วงที่ไม่ใช่เทศกาล ไม่ใช่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มันก็ต้องจ่ายค่าส่งใช่ไหมครับ สามสิบ บาท สี่สิบ บาทก็ว่ากันไป แต่ทีนี้มันแจกโค้ดส่งฟรีอะรายได้เขาเรียกอะไรอะ ค่าสินค้าเนี่ยนะครับมันก็จะถูกลงนะครับ คนก็จะไปซื้อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด ครับ การคาดคะเนนะครับ การคาดคะเนจะมีสองลักษณะคือการคาดคะเนราคากับปริมาณนะครับ คาดคะเนราคาเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างที่เห็นชัดบ้างอย่างเช่นน้ำมันเนี่ยนะครับ สมมตินะครับนักข่าวนะครับในข่าวเนี่ยเขาประกาศว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับราคาน้ำมันเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ สามสิบ สตางค์ต่อลิตรอ่ะนะครับ มันส่งผลให้ดีในวันนี้เนี่ยนะครับ D today เนี่ยนะครับ D อุปสงค์ของวันนี้น่ะมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับ คนก็แห่นะครับเอารถไปเติมน้ำมันเต็มถังเลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับราคามันจะสูงขึ้นนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งเช่นปริมาณครับปริมาณนะครับปริมาณเนี่ยสมมุติว่าเขาทำนายนะครับการพยากรณ์อากาศนะครับว่าเดือนหน้าเนี่ยนะครับ สินค้าทางการเกษตรเนี่ยนะครับจะจะขาดตลาดนะนะครับเพราะเกิดฤดูแล้งอะไรต่างๆนะครับคนก็ไปซื้อสินค้าเกษตรต่างๆมาแช่ตู้เย็นมาใส่ไว้ก่อนเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าไปซื้อเดือนหน้าเนี่ยเกิดฤดูแล้งสินค้าขาดตลาดราคามันสูงครับคนก็เลยไปแห่ซื้อไว้ก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาคาดการณ์ว่าปริมาณในในสัปดาห์หน้าในเดือนหน้าเนี่ยนะครับมันน้อยลงอ่ะคนก็ไปแห่แอบไปซื้อไว้ก่อนอ่ะดีของวันนี้ก็จะสูงนั่นเองนะครับ อ่าเรื่องสิบสองครับระบบการขายบ้าง อ่าอย่างยุคโควิดนี่ชัดเจนนะครับระบบการขายอ่าเนี่ยเอา Food Panda มาด้วยเนี่ยตัวอย่างนะครับเป็นข่าวอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ อ่าระบบการขายเนี่ยนะครับเอ่อเหมือนร้านอาหารณปัจจุบันเนี่ยนะครับคนก็จะเลือกซื้อนะครับร้านที่มันมี food delivery อ่ะนะครับมี Food Panda มี Grab มี ไลน์ แมน อะไรเนี้ยมาส่งได้นะครับเพราะว่าคนเนี่ยเขาเขาเรียกอะไรไม่ไปนั่งกินในร้านแล้วนะครับแล้วก็ไม่นิยมไปซื้อเองอ่ะนะครับเพราะมันเสี่ยงโควิดอะไรเงี้ยนะครับคนก็จะซื้อนะครับร้านที่มี food delivery อ่ะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเพราะมันสะดวกด้วยอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือเรื่องของระบบการขายนะครับสิบสามคือนโยบายของภาครัฐครับนโยบายภาครัฐจะเป็นในแง่ของการเพิ่มรายได้ให้ประชาชนนะครับเพิ่มรายได้ครับ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนนะครับตัวใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย พอเพิ่มรายได้คนก็มีเขาเรียกอะไรกำลังในการซื้อมากขึ้นอุปสงค์ก็เพิ่มมากขึ้นนั่นเองใช่นะครับอย่างเช่นเราชนะอย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ยนะครับให้เงินเพิ่มมาสัก สามพัน สี่พัน ก็ว่ากันไปนะครับอ่าแล้วก็ ปัจจัยสุดท้ายคือสถานการณ์ปัจจุบันครับ อย่างเช่นโควิดเนี่ยแน่นอนนะครับ อุปสงค์ต่อสินค้าบางชนิดเนี่ยเขาจะเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนนะครับ อย่างเช่นวัคซีนซีโนแวค อะไรเอสตราเซเนกาชิโนฟาร์มอะไรพวกนี้เนี่ยนะแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ คนเชื่อมั่นยี่ห้อไหนก็จะซื้อยี่ห้อนั้นอะไรเงี้ยนะครับ จะต้องการเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนประเทศอื่นๆเขาเนี่ยก็จะฉีดฟรีก็ไม่ว่ากันกันนะครับ ประเทศไทยเราอาจจะมีซื้อบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ก็ว่ากันไปนะครับ อ่า แมสนะครับ ช่วงโควิดก็แมสนะครับ เขาเรียกอะไร ตลาดต้องการเยอะนะครับ คนต้องการกันเยอะอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคือเรื่องของปัจจัยทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแทนออกมาเป็นกราฟได้ด้วยนะครับ เช่นอุปสงค์กับราคาสินค้าเกี่ยวกับไข่ไก่เนี่ยนะครับ มันจะออกมาในกราฟนี้นะครับ อันนี้เรายกเรื่องไข่ไก่อย่างเดียวก่อนนะครับ ไข่ไก่อย่างเดียวก่อน อ่า นะครับ อ่า สมมติราคาไข่ไก่เนี่ยนะครับ เอามาเปรียบเทียบกับปริมาณการซื้อไข่ไก่ก่อนนะครับ ถ้าราคาไข่ไก่มันสูงเนี่ยนะครับ ห้าบาท คนก็จะซื้อน้อยหน่อยนะครับ ซื้อแค่ห้าฟองพอนะครับ พอมันปรับตัวลดลงมา สี่บาทเนี่ยซื้อสิบฟอง อ่า สี่บาทซื้อสิบฟอง สามบาทซื้อสักสิบห้าฟองครับ สองบาทถูกมากเลยครับ คนก็จะซื้อยี่สิบฟองครับ นี่คือกราฟแรกคือเป็นกราฟปกติ อ่า กราฟปกติ ก็คือเปรียบเทียบกับเขาเรียกอะไร ราคาไข่ไก่ เปรียบเทียบกับปริมาณการซื้อไข่ไก่ปกติครับ ส่วนอีกกราฟหนึ่งเนี่ยมันไม่ปกติครับ อีกกราฟหนึ่ง อ่ะ อีกกราฟหนึ่งเนี่ยเขาเอาราคาไข่ไก่ครับ อ่า เปรียบเทียบกับปริมาณการซื้อไข่เป็ดครับ เขาเรียกว่าเป็นกราฟที่แสดง อ่า ปัจจัยเกี่ยวกับสินค้าทดแทนได้นั่นเอง อ่า สินค้าทดแทนได้ครับ อ่า เช่นราคาไข่ไก่ห้าบาทเนี่ยนะครับ คนว่าไข่ไก่แพงมากเลย หันไปซื้อไข่เป็ดเยอะๆเลยนะครับ อ่า ซื้อไข่เป็ดสักยี่สิบฟองครับ เพราะไข่ ไข่เป็ดราคามันเท่าเดิมอ่ะไม่ขึ้นนะครับ แต่ทีนี้พอไข่ไก่เริ่มปรับตัวลงมาเนี่ย คนก็หันกลับมาซื้อไข่ไก่นะครับ แล้วก็ลดการซื้อไข่เป็ดลงอ่ะ ถ้าไข่ไก่สองบาทก็ซื้อไข่เป็ดสักห้าฟองพอนะครับ ที่เหลือก็เอาไปซื้อไข่ไก่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะกราฟเนี่ยเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงครับ อ่า กราฟมันจะเป็นลักษณะตรงกันข้ามกันครับ อ่า ถ้าเป็นกราฟปกตินะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกราฟที่แสดงสินค้าทดแทนได้ครับ อ่า สมมุติถ้าผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ เช่นการยกตัวอย่างเป็นไม้แบตกับลูกแบตก็แล้วกัน ก็คือเป็นสินค้าที่ใช้ประกอบกันเนี่ย ก็ใช้กราฟ กราฟ กราฟนี้เหมือนกันนะครับ อ่า เช่นนะครับ ราคาไม้แบต อ่า ไม้แบต ไม้แบตเขียนยังไงเนี่ยนะครับ ไม้แบต กับ ปริมาณการซื้อลูกแบตครับ ลูกแบดมินตัน นะครับ เช่นตอนที่ราคาไม้แบตเนี่ยนะครับ อ่า ไม้ละห้าร้อย เดี๋ยวผมเติมศูนย์นิดนึง อ่า สี่ร้อย สามร้อย สองร้อย ครับ เติมศูนย์ไปนิดนึงนะครับ ตอนที่ราคาไม้แบตไม้ละห้าร้อยบาทเนี่ยนะครับ คนก็ซื้อไม้แบตน้อย เพราะราคาไม้แบตมันแพงนะครับ พอซื้อไม้แบตน้อย คนก็ซื้อลูกแบตน้อยตามไปด้วยครับ อ่า เห็นไหม ถ้าห้าร้อยบาทครับ คนก็ซื้อลูกแบตแค่ห้าลูกพอนะครับ ถ้าไม้แบตปรับตัวลดลงมาเหลือไม้ละสองร้อยอ่าพอราคามันถูกคนก็ซื้อไม้แบตเยอะ พอซื้อไม้แบตเยอะก็ต้องซื้อสินค้าที่ใช้ประกอบกันเยอะด้วยนะครับ ก็คือซื้อลูกแบตสักยี่สิบอะไรเงี้ย อ่ายี่สิบลูกอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟที่หนึ่งครับ กราฟที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นกราฟที่แสดงเกี่ยวกับปัจจัยเรื่องราคา ยิ่งราคาสูงนะครับ คนก็ยิ่งซื้อน้อยนะครับ แล้วก็ปัจจัยเกี่ยวกับสินค้าที่ใช้ประกอบกันนะครับ ส่วนกราฟที่สองครับนี้เนี่ยนะครับ กราฟที่สองอันนี้กราฟหนึ่งนะครับ กราฟที่สองก็จะเป็นลักษณะกราฟที่แสดงสินค้าที่ทดแทนกันได้นั่นเองนะครับ ทีนี้มีมันมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงนะครับสองแบบนะครับ เมื่อกี้ถ้าเป็นปัจจัยแบบราคาเนี่ยนะครับ ราคาเปลี่ยนทำให้อุปสงค์เปลี่ยนเนี่ยนะครับ จะใช้ใช้กราฟแรกก็คือมีการเปลี่ยนแปลงในเส้นราคาเจ็ดสิบซื้อหนึ่งครับ พอราคาเปลี่ยนมาสี่สิบเนี่ยซื้อเจ็ดอ่ะเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงจาก A มา D เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงในเส้นนะครับ เปลี่ยนแปลงในเส้น ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแบบทั้งเส้นครับ ปัจจัยอะไรบ้างล่ะนะครับ ปัจจัยอะไรบ้างก็คือปัจจัยอื่นๆทั้งหมดเลยนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องราคา เช่นอะไรบ้าง เช่นรายได้นะครับ เช่นสถานการณ์ รสนิยม ความนิยมอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ในปัจจัยในเส้นนี้ในกราฟนี้นะครับ เช่นอะไรล่ะ สมมุตินะครับ ตอนที่นะครับ อันนี้ผมให้ซื้อเป็นซื้อสร้อยทองแล้วกันครับ สร้อยทองครับ สร้อยทองนะครับ แล้วก็อันนี้ปริมาณการซื้อสร้อยทองครับ ปริมาณครับ การซื้อครับ เป็นบาทก็แล้วกันครับ ว่าซื้อทองกี่บาทอะไรเงี้ยนะครับ สมมุติว่าตอนเป็นดีปกตินะครับ ดีปกติเนี่ย ประกอบอาชีพอะไรเดียนะครับ เป็นอ่าเป็นเป็นครูครับ ครูครับ เป็นครูครับ มีเงินเดือนสัก สองหมื่น ครับ สมมุตินะครับ สองหมื่น ขอไปนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างใหม่ดีกว่า เอาเป็นหมอก็แล้วกัน เป็นหมอครับ มีเงินเดือนสัก ห้าหมื่น นะครับ สมมุติผม ห้าหมื่น นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ห้าหมื่น นะครับ ตอนที่เป็นหมอ ห้าหมื่น นะครับ มีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น เนี่ยนะครับ คนคนนี้นะครับ ซื้อทองบาทละ สี่พัน เนี่ยนะครับ ซื้อทั้งหมดนะครับ ห้าบาทด้วยกันนะครับ ห้าบาท อ่ะ มันก็แสดงเป็นกราฟเส้นแรกเนี่ยแหละนะครับ เส้น เส้นดีปกตินี่แหละนะครับ อ่า แต่ทีนี้วันดีคืนดีครับ หมอเนี่ยครับ ได้เลื่อนขั้นครับ อ่า เลื่อนขั้นครับท่าน เลื่อนขั้นเป็นผอ.โรงพยาบาลหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ อ่า กรณีที่เลื่อนขั้นแล้วครับ เลื่อนขั้น เลื่อนขั้นครับ ได้เงินเดือนสัก หนึ่งแสน นะ สมมุตินะครับ หนึ่งแสน ครับ รายได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณความการซื้อเนี่ยนะครับ มันก็มากขึ้นนั่นเองอ่ะ มันเปลี่ยนมันเป็นเส้น ดี สอง ครับ อ่า ตอนที่ราคาสร้อยทองราคา สี่พัน เท่าเดิมเนี่ยนะครับ คนคนนี้พอเลื่อนเป็นผอ.ปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะซื้อมากขึ้นแล้ว ซื้อทองสัก หก บาท อ่ะ หก บาทครับ อ่ะ หก บาทนะครับ อ่า สมมติสถานการณ์อีกแบบนึงล่ะนะครับ ตอนที่เป็นหมอเนี่ยไม่ได้เลื่อนขั้นด้วยนะครับ โดนลดขั้น สมมุติว่าไปผ่าตัดนะครับ ผ่าตัดคนไข้แล้วผิดพลาดเนี่ยนะครับ โดนลดขั้นเงินเดือนลงมาครับ โดนลดขั้นเงินเดือนเนาะครับ อ่า อันนี้โดนลดครับ โดนลด โดนลดขั้นครับ ลดขั้น อ่ะ อ่าเงินเดือนเหลือสัก สามหมื่น ครับ สามหมื่น ครับ อ่านะครับ พอรายได้ลดลงครับปริมาณการต้องการซื้อก็น้อยลง เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สร้อยคอสร้อยทองเนี่ยนะครับ สี่พัน เท่าเดิมนะครับรายได้ลดลงก็ซื้อน้อยหน่อยนะครับซื้อแค่สี่บาทพอนะครับก็เกิดเป็นกราฟ แบบนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมนะครับ กราฟอันนี้คือตัวลดเงินเดือนครับ นี่คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นนะครับก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆเช่นปัจจัยเกี่ยวกับรายได้นะครับปัจจัยเกี่ยวกับค่านิยมรสนิยมอะไรแบบนี้สถานการณ์นะครับอย่างเช่นโควิดเนี่ยนะครับสมมุติวัคซีนราคาโดสละ สี่พัน เท่าเดิมเนี่ยนะครับตอนที่โควิดเข้ามาใหม่ๆสถานการณ์ไม่ย่ำแย่เนี่ยคนก็จะซื้อประมาณหนึ่งอ่ะซื้อตอนดีตอนดีปกตินี่แหละนะครับซื้อตอนดีปกติ อ่าแต่ทีนี้นะครับ พอมันเป็นช่วงที่ย่ำแย่มากนะครับช่วงวิกฤต ผู้ติดเชื้อเป็นหมื่นคนผู้เสียชีวิตเป็นร้อยคนเนี่ยคนก็ซื้อมากยิ่งขึ้นในขณะที่ราคายังเท่าเดิมก็เป็นเปลี่ยนเป็น ดี สอง อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่านั่นคือเรื่องของอุปสงค์ทั้งหมดนั่นเองนะครับ